สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีนะครับ ครับมือนี้นะครับบ่าวแตงโมนะครับจะมานะครับแจกกาไม้อีกแล้วนะครับมือนี้นะครับ แจกกาไม้นะครับ เพื่อนะครับจะเอาไปใส่ปลูกนะครับรวมกิจกรรมในวันที่สามมิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นวันนะครับ วันสำคัญอีกมือหนึ่งนะครับ วันสำคัญของกรมป่าไม้นะครับ วันรักต้นไม้นั่นเองนะครับ วันรักต้นไม้นะครับ เอาไปแจกนะครับ เอาไปแจกนะครับบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับ เอาไปแจกนะครับ เพื่อนะครับ ต้นไม้เนี่ยนะครับ มีประโยชน์มหาศาลนะครับ ต้นไม้มีประโยชน์มหาศาลอย่างเช่นนะครับ แก้ปัญหาภาวะโลกร้อนได้นั่นเองนะครับบ่ว่าจะเป็นเหตุให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ลดความรุนแรงของภัยธรรมชาติต่างๆได้นะครับเป็นนะครับท่านผู้ชมนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับต้นไม้นะครับ ตอนกลางเว้นนะครับต้นไม้นะครับ ตอนกลางเว้นต้นไม้นะครับ จะปล่อยออกซิเจนนะครับออกซิเจนนะครับให้เราหายใจทุกมื้อทุกมื้อนี่เองนะครับนะต้นไม้นี่แหละปล่อยออกซิเจนให้เราหายใจนะครับ ตอนกลางคืนนะครับต้นไม้นะครับ ยังเฮ็ดหน้าที่นะครับเฮ็ดหน้าที่นะครับ ดูดนะครับ ดูดนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ดูดเอาไปกันไปกองนะครับ เพื่อนะครับ ตอนกลางเว้นขึ้นมาเนี่ยจะได้ปล่อยนะครับ ปล่อยออกซิเจนนะครับให้เราหายใจนั่นเองนะครับ นี่แหละคือประโยชน์ของต้นไม้นะครับ ทางเดียวเท่านั้นนะครับที่แก้ปัญหานะครับเพราะว่าจะเป็นอุทกภัยต่างๆนะครับ คือต้นไม้นะครับ คือต้นไม้นี่แหละนะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาฤดูกาลเขาฤดูฝนแล้วนะครับอย่างไรก็ปลูกนะนะครับปลูกนะปลูกต้นไม้นะครับนะปลูกต้นไม้ไว้นะครับคนละต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นก็แล้วแต่นะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานเฮานะครับ เอาไว้ใส่ในภายภาคหน้านั่นเองนะครับอย่าคิดว่าสิใหญ่บ่ทันเด้อนะครับนะนะครับใหญ่ทันอยู่นะครับบ่าวแตงโมปลูกไว้นะครับ โอ้ยตอนนี้ใหญ่นะครับ ไปเบิ่งคลิปเอ่อเอ่อบ่าวแตงโมเคยเฮ็ดคลิปต้นเกี่ยวกับต้นไม้ที่บ่าวแตงโมได้ปลูกไว้แล้วนะครับนะไปค้นเบิ่งเอาเด้อนะครับนะครับ อัปเดตให้ เอฟ ซี แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับนะครับมาขึ้นกล้าไม้นะครับ ไม้ตะเคียนนะครับ อันนี้ไม้ตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียน ไม้ตะเคียนก็ไม้หยังนะครับเอออันนั้นท้องหน้าไม้หยังนะขึ้นไปแล้วอะ
อะไรนะ
ไม้ไม้ไอ้ว่าบ่หยัง
พยอมพยอม
พยอมเนาะพยอมนะครับ เอาไปแจกนะครับนะเอาไปแจกนะครับนะครับ ให้ชาวบ้านปลูกนะครับ ในวันที่สามมิถุนายนนะครับ วันอย่างนะวันรักต้นไม้เนาะ วันรักต้นไม้นะครับ
ครบแล้วยี่สิบ
ครบแล้วใช่ไหมอ๋อ นะครับ
จะยางนาฝั่ง
แต่สักเนี่ยมันมันพอได้ไงแต่ฝั่งนั้นยางนามันจะสูงไม่ค่อยขึ้น ที่เขาไม่อยากเอา
ยางนาไปด้วยขึ้นขึ้นยางนาด้วย
ไม่ไม่เออดวนเรียงแปะฝั่งนี้ดิอย่าไปเรียงอย่างนั้นน่ะ เนี่ยอย่างนี้เนี่ย
ไม้ยางนะครับไม้ย่างนะครับไม้ยางนานะครับไม้สัก
ข้างนี้คือชนิด
นะครับเอาไปแจกชาวบ้านนะครับ
ส่งไปเรียนหนังสือมา
นะครับ
เอาก็เธอมาก่อน
เอาสักชนิดหนึ่ง
สองสองอย่าง
ตะเคียนเอาไหมเนี่ย ตะเคียนเอาไหม
เขามีรายการก็เอาไป
ไม่มีหรอกตะเคียน
ไม่มีรายการก็ไม่เอาแล้ว
มันเรื่องของเรื่อง
เขามีรายการ
ขอนี่แหละมัน
เอายางแล้วจัก
ดีกว่า
ยี่สิบ ก็ยาวมาเลยไง
ยาวมาเลย
เดี๋ยวผมเอานี่ขึ้น
ยางนาฝั่งนี้ไง
นับนับด้วยเด้อ
ครับอันนี้ก็ต้นมะค่านะครับนะครับต้นมะค่า นะครับที่สวยนะครับ สวยๆเลยนะครับต้นมะค่านะครับ อันนี้ไม่ซักนะครับ ไม่ซักนะครับ อันนี้จุดนี้เป็นสถานีนะครับเพาะชำกาไม้นะครับ กาบินบุรีนะครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องอยากมาเอากาใหม่นะครับแนะนำนะครับ ที่นี่เลยนะครับสถานีเพาะชำกาใหม่นะครับ กาบินบุรีนะครับนะ รู้สึกว่ากามันสวยมากเลยนะครับ สวยมากนะครับแนะนำให้มาเอาตรงนี้เด้อนะครับแนะนำให้มาเอาตรงนี้ นะครับ นะครับส่ง นะครับยางนานะครับ
สาม เดี๋ยวตัดเขาอ่ะ คีรีคีรี ลงได้ลงไปก่อน จีนั่งนี่ มันชุ่มมือจังไหน ไปยืนเขาสวยเนาะ อยู่ไง
แรกเลยไง
มี ตักมีมะค่าโมงพยุงครับ
นู่นอ่ะ ผมเห็นไป เขาลงทีแรกเลยนั่นแหละยังไง นี่
ตักไม่ไม่ตัก
เออ
ปลูกขึ้นเร็ว
นี่ ไป
ผมก็
เอออันนี้ขึ้นมา
ผมเอาแกนาไปปลูกได้กินลูกแล้ว
นั่นแหละ
แกนา
ถ้าดีๆมันต้นสูง
ใบแค่หนึ่ง
นะเออแล้วถ่ายรูปรับค่า
ครับก็จะประมาณนี้นะครับนะนะครับ การแจกกาไม้มื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ประมาณสิบสองหมู่บ้านนะครับแจกไปมื้อนี้นะครับ สิบสองหมู่บ้านด้วยกัน นะครับบ่าวแตงโมนะครับ เอามาแจกนะครับเพื่อนะครับเพื่อเฮ็ดกิจกรรมนะครับ ในวันที่สาม นะครับมิถุนายนนะครับซึ่งเป็นวันรักต้นไม้ นะครับ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เขามาเบิ่งคลิป นะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวแตงโม channel ในเด้อนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เบิ่งคลิป นะครับตั้งแต่แรกๆนะครับจนจบคลิปนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวแตงโมต้องลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้านะครับคลิปต่อไปนะครับจะมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ ขอให้ที่ทุกทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับบ่เจ็บบ่จนนะครับ ให้ร่ำรวยทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ